ครับสวัสดีครับพี่น้อง
เอาโซดาก็ได้แล้ว
แซ่บเรื่องที่สอนมื้อนี้
เนี่ยตังเนี่ย
จัดงานวันเกิดครับนี่ครับ
ก็จะพอหรือเปล่า
พอแล้วกิน
พอแล้วพอแล้วถ้าเตา
แม่ครัวประจำทีมงานพี่น้อง
ก็ต้องไม่ยังเด้อกินบ่หมด
โซดาใกล้ๆก็ได้หมดเลย
แม่ครัวเจฟฟี่ประจำทีมงานครับ
เดี๋ยวยำวุ้นเส้นอยู่ ผู้ชายอยากให้ซื้อเอา
แม่ครัวแม่ครัว
วันเกิดเพิ่นมื้อเนี่ย
แม่ครัวบอกตะวุฒไงของขวัญไม่เอาอะไรหรอกตะวุฒ
ดูล่ะ
แม่
ได้
เอาเหล่ามากินรถพวกเรา
ครัวคนดีเปิดเพลงหน่อยดิพี่พุทธเปิดเพลงหน่อยบลูทูธอ่ะเปิดเพลงหน่อย
หมู
ไอ้
ดิแม่
หอย
ทวด
ครัวคน
ครับเนี่ย
บอก
ดี วันนี้จะแกงอะไร
เห็นแท็กซี่มากินหอยเอ็นหอยจิ๊บจี้นี่ดิมีเจ็บน่ะ
เดี๋ยวนะสั่งแล้วใส่
ขาดไม่ได้ครับหอยนี่
การอะ
อันนี้หอยครับวันนี้เรียกวันเกิดครับมีจิฟฟี่แม่ครัวทีมงาน
พริกว่ามันบ่เป็นหรอกพี่เราแสบท้องบ่ต้องเอาเผ็ดหลายเด้อ
น้ำตาลใส่บ้าง
พี่เคม
ใส่แล้ว
ไปเอื้อนแล้วมาไม่ตาบรรยากาศอีก
ตาลเนี่ย
ใส่หลายมันสิบ่
ไม่ยุ่งกันแล้วเราแบบหุ้งไข่
นั่ง
มันทำให้เปลือง
ตำไอเหลือยั่วไอ
โอ้นี่ยังครับนี่
มะนาวนะใส่น้ำตาล
อันนี้เยอะแล้วหนุ่มเนี่ยส้มตำไทย
มาพี่แก้วมาพี่
ตำไทยไข่เค็มก่อนที่เหลือดีกว่า
ผู้ใดบอกใส่
แก้ว
ตำหู
วุ้นเส้นหลายๆ
ทำไมเขาไม่เปลี่ยนผ้าปู
ถามเลยตำหูครับ
เอาขนมจีนให้พี่เขาไหมยังอ๋อ
ให้เราอ่ะตามบ้านแล้วเนี่ย
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
หมักหอยสุดยอดเลยคือทะเลของแท้
เคยว่าหอยยังกับไม่เจ็บเนี่ย
ตรงนี้แล้วก็เอาหม้อหมูกระทะมาวาง
ไม่เจ็บ
ฮะ
อันนี้หอยยังเนี่ย
เปิด
หอยแมงจี้แมง
หอยแมงภู่จี
หอยกระจี้ลี่
หอยกระจี้รีด
พี่สอนพี่อะ
พี่ของพี่เราเป็นแต่แสบได้สมตำ
โอ้เผื่อครับพี่น้องเดี๋ยว
ตำพริกเยอะมันไม่ได้
ทานกับ
เขามาคั่วมึง
ตำแบบเค็ม
โอ้
ทานว่าใส่พริก
เออเมื่อใส่พริก
เอาไปกินแบบว่าใส่พริก
ท่านดากได้เป็นฤาษี
ทานโย
ท่านของดีได้เป็นพญาพี่น้อง
ทานโยนี่สุดเหรอ
หอยแมงภู่ครับ
เออกระมังเดี๋ยวเอากระมังลงตรงนี้ละสีขาว
โอ้หมักคักหมักเนี่ย
ซิมจะอิ่มแล้ว ขาดอีหยัง
อันนี้ไม่ยังอีกเหรอ
เดี๋ยวไปซิมเป็นเสร็จ
อ่ะพี่หนุ่มรอจ่ายตังค์ทีเดี๋ยวเขาเอา
ไม่กิน
รอน้ำแข็ง
ของมาส่ง
ยำอะไรเนี่ย
ยำวุ้นเส้นเพราะว่ามีแต่วุ้นเส้นจริงๆ
ยำวุ้นเส้น
น้ำปลาน้ำตาล
ยำวุ้นเส้นหมูย่อผสม
คือแซ่บแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่มแบบเดิมพอเขา
หมู่บ้านจ้ะ
ยำวุ้นเส้นหมูย่อผสม
หมู่บ้าน
สีไปใส่ปะ
กับ
สีมัน
สุยางครับ
เก็บแก้วกลับไปด้วยเด้อห้องใครห้องมัน
เหรอ
มา
เรา
สุ
แล้ว
กินเยอะหลายครับ
ยางพี่น้อง
ขาดอีกอย่างเลย
แซ่บด้วยที่สอนภาพ งานวันเกิดพอดีครับ
บักพริกกับขาดบักนาว เพราะว่ามันเป็นวุ้นเส้นหลายมันดูเครื่องบ่ มันหน่อยกว่าปกติ
นั่นแหละที่ไหนไส้
ได้พี่
น้อยกว่าปกติ
มีจานแล้วนี่
อ๋อแต่ว่าต้องขอโทษเลยนะแบบเดินทางแมคโคร
เอาเหล้าแก๊สใส่กล่องละ
เดี๋ยว
เบิ่งบรรยากาศว่ะ
ถามตะหนุ่มเนี่ยบอกแล้วถามตะหนุ่มเลยว่าเดินทั้งแบบนี้
ได้น้ำแข็งมายังยัง
ผมสั่งมาแล้ว
ไม่แต่ว่าอันนี้เลยให้แบบพิเศษไอ้หมูเลย
โอ้ โอ้ ลืมเห็นลืมเห็น
ยังมาเล่นมาได้
ว่าได้อย่างกาเดินผมบอกว่าบามีไปตลาดนัดกับบามีไส้
ไหนอ่ะไม่เห็นตำไทยไข่เค็ม
จ้ะ
แค่ได้กลิ่นหอยก็โอ
นี่เดียว
นี่ไง
เคละอ๋อ
อะไรล่ะ
ครับ
นี่ตำปลาแล้ว
โคก
ผงชูรสหมดเหรอ
ยังเหลือ
อันนี้ไม่คั่ว
โคตรน่ากลัว
ไม่คั่วสำรอง
แซ่บ
น้ำจะ3 ขวดจะพ่อปะนะ
แม่ครัวสำรองว่าครัวมูลหนึ่ง
พี่ไอ้ตำหูอีกดิ
แมน
เอ็ดเว้ย
โอ้ตำหูอีกแล้ว
นี่มันเป็นแบบว่าเผ็ดบ่พริกบ่พอ
พริกพอป่ะเอาอีกป่ะเนี่ยพริกเหลือตั้งเยอะนะว่าเดี๋ยวพี่ตำให้
มีเจแล้วตำนี่
ตั้งที่มาอยู่
เออ
แต่กินด้วยกันนะเดี๋ยววันนั้นมัน
ขาดไม่ได้คือยายชูเลยเพื่อนสมมติเราใช้
เพราะว่าไม่ต้องเผ็ดหรอก
เผ็ดเกิน
ยายชู
เออ
เพราะมันมีส้มตำ
เออแม่นี่แบบ
อันนี้ยำวุ้นเส้นเหรอ
ถามเลยถังที่อยู่ในห้องอ๋อพี่ซันแช่กับข้าวอยู่
เจ้า
แซ่บแล้วล่ะทั้งนั้น
ตัวกันแล้ว
แซ่บแล้วที่เบิ้ง
เจฟตอน320
เอามาค่อยไปซื้อ
ของ 180 บาท แพงสปาย
แซ่บแล้ว
อ๋อมีสปาใช่ไหมอย่าน้ำมันก่อน
หลายแค่
พอแล้ว
ตักมาละตักมาเลยพี่กากระมังขาว
มาอยู่ในเข้ม
น้ำปลาครับ
มีความมันอะไรอยู่ ไม่ใช่นี่หว่าพี่การ
น้ำปลา
เดินไปห้องเดี๋ยวเต๋าไม่เห็น
เนื้อบักฮุง
มีทางสีฟ้าเลย
คุณบอกพูดแบบว่า
เอาพี่
เอาทำใส่บักทั่วสิ
พี่วุฒิ
บ่เออตำตัวตำอะไรบ่ทันละบักตัวตำทีหลัง
แข็งพี่อ่ะ
ทุบเอาทุบเอาตัวทุบเอาทุบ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 ตัว
เร่งว่ะ
อันเนี้ยทุบทุบใส่เคียงอ่ะแล้วก็มาใส่นี่
ปลาจัดการดิ
ทุบทุบ
งัดระหว่างที่ใส่แข็งงัดไอ้นี่ไว้ให้
ทุบเอาทุบเอาแล้วก็มาใส่เนี่ย
น้ำแข็งอ่ะนั่นน่ะกระติกคนน่ะ
เคยซื้อที่คีบน้ำแข็งให้หายไปไหนไม่รู้
ไงพี่หนุ่มกระติกสีฟ้าน่ะ
ปลายุซึมใส่อย่างซึมใส่บักกอกหามาไง
ซื้อให้กัน
ยอดบักกอกความค่ะว้ายแต่ละกอกกระเด็น
โอ้ ของเสีย
ทาง กอก
มันหลุดหนีแล้วพี่น้อง
อันนี้กินแท่นเก่าแล้วก็แก้เผ็ดเลยเพราะว่าบ่กิน
กระสากไปซะแล้ว
สากเจ้าไปใส่ทุบอ่ะทุบมันแตกมันใส่
ไม่ด่า
ครับ
มันต้องมีพี่นะว่ะ
เออพี่ไปใส่กับพี่
ย่ำพี่น้อง ย่ำ
ตัวเราหน่อยมีแต่บุญเสีย
ที่เนี่ยกระติกอ่ะกระแป๋งอ่ะ
เออวุ้นเส้นอะไรที่บอกอยากกินวุ้นเส้นอะไรบอกให้ตัวทอดคือบักตัวร้อยค่ะ
เอามาวางไง เอาถุง
มันก็มาอืด
บอกแล้วกระติก
มันจะอืดใส่กันพี่
ไม่ถั่วมันไม่อืดนะ
ไม่อืดได้ยังไงไม่ได้
ถั่ว
เออครับบ่เขาสิขวดนะขวดนะขวดร้อย
ผงชูรสจะใส่ไหม
บ่ อันนี้บ่ค่อยใส่ผงชูรสเท่าไหร่เพราะว่ามันสิหัวโลก
เดี๋ยว
โอ้ยผู้ใดล้าง
ยืนแล้วไปให้พ่อใหญ่
ถามหน่อย
ฮะ
ผู้ใดล้างหอย
ไอ้เต่า
หอยไม่สะอาด
แซ่บแล้วบ่
อืม
เจ้าของวันเกิดตองทั่วครับ ทั่วใช่ไหม
อะไร
ผงชูรสใช่ไหม
บ่ผมก็บ่ค่อยใส่หลายเพราะมันสิแบบหัวหลอก
หลักใจเนี่ย
พูดอ่ะ
หัวหลกหัวล้วน
ทำทาบ่ใส่สิได้พี่น้องจะใส่เป็นซ่อน
ใส่ก้อนมาสิ
ตั้งไว้
เออบ่มีน้ำกระเทียมดองมีร้านค้ามีน้ำปัง
จะบอกว่าแซ่บแล้วตั้งไหน
อืม
มันต้องแช่ทิ้งค้างคืน
โอ้ของหลายแห้งครับมื้อนี้มันเกิดขึ้นนี่เก็บปี
พี่ก็ว่าส้มตำกับส้มตำนี่ดีเนาะ
จะใส่อะไรยังมีตะเกียบไหมเอาตะเกียบมันไม่มี
เรื่องบรรยากาศ
มามามาใครยังไม่มาขาดใคร
หอยมันไม่สะอาดอ่ะผมคิดว่าน้ำร้อนแล้วก็คนขวดเสร็จแล้วก็เทน้ำร้อน
นี่ครับ บรรยากาศวันเกิดมีเก็บฟรีแม่ครัวทีมงานครับพี่น้อง
มันต้องแช่ค้างคืนไม่ได้ค้างคืนเลย
ตายอ่ะตัวตายที่มันติดตัวตาย
ไอ้นี่กระติกพี่เขาจะใช้นะเขาบอกว่าเขาไว้ตักน้ำไง แต่ว่าเดี๋ยวเขาบอกให้ใช้ไปก่อน ถ้าเราใส่พอแล้ว
แก้โซดา
ไม่เขาจะใส่น้ำเพราะว่าเขาบอก เขาจะใส่น้ำไปไหน
หมูก็มีพี่น้องอันนี้มีเนื้อย่างน้ำบ่ครับเนี่ย
มี
หมูย่างพร้อม บักหุ่งนี่อันนี้ครับอันนั้นได้แซ่บป่ะโอ้ อันนั้นแซ่บกว่าสิ
ส้มตำเด็ก
โอ้ เด็กหน่อยโอเคโอเค
ไม่รู้
แซ่บ
เป็นพี่ราชเห็นแม่บ้าน
ลองไก่กล้องหน้าตัวเอง
ทำไมเขาไม่เปลี่ยนว่าโปรไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนเลย พี่เห็นเขาถามว่า ยังไม่เห็นหน้าเคาน์เตอร์เลย
การตำไทยเนี่ย
โอ้เนี่ยหอยพี่น้องเราทำอะไรนี่
ล้างหอย
ล้างหอยเหรอ
ใช้วัสลี
<laughs> ล้างหอย
พกพาไว้นะคะ จำเป็นจะได้ใช้ค่ะ
ล้างหอยครับ คนมักหอยครับคนมักหอย
แมนคนมักหอย เอาอีหยังลองละทีนี้ร้อนร้อน
เอามาเรียกคู่พี่น้องคนหอนเลย ล้างเรียบร้อยแล้ว
ไปดูก็เป็นหนังกิน
ย่ำพี่น้อง
หนึ่งอัญรัตน์หนึ่งสอง
ยำยัง ซิมยำกับใส่กับมีด้วย
ก็บ่มี เพราะว่าไส้มันเหมือนไปหาที่ตลาดนัดใส่ผมก็เลย
สันกั้นใจร้อน
ซิมก่อนพี่น้อง
อายุเท่าไหร่
ครับ เดี๋ยวซิมหอยไหม เอา หอยไหม
พกพาไว้ได้ค่ะ ถึงเวลาใช้จะได้ใช้
บ่ฮ้อนแต่หอยไหม หอยฮ้อนหอยฮ้อนพี่น้อง เอาไว้ก่อน
อ่ะพี่โอ๋ผมล้างให้ละ น่าจะดีกว่าเดิมเยอะ
มัน
มีโคลน
เอาก็ว่าที่คนทำไมติดมือติด
อันนี้น้ำร้อนเทลวก
จะถ่ายที่ไหนก็เดินอ้อมแอมแอม
เดี๋ยวทำอะไรกันน่ะ
แซ่บบ่ ขนาด กางเกงผัวใส่ดีบ่ตัวนี้ จังไดว่าผัวมาใส่กิ่งได้เขาใส่บ็อกเซอร์เนาะมันก็นั่นเนาะ เงืดไหล แล้วมีแนวว่า
อยู่ใน YouTube นะ
คนหักกันเขาสอบกันพี่น้อง เพิ่งทาจิตมันบุตร
ไหนเราปั่นเหรอ อัดคลิปกันนะ
พี่ยุจับตูดผมไหม
เอาพี่หลอดนี่ไปไหนล่ะ
โอ้ยของใครเนี่ยตำไทย
ไข่ยังเนี่ย
เปล่าหรือเปล่า
ไข่เค็มกันนะสิอันนี้ไข่เค็มมันแสบอยู่
หัวเปล่าเนี่ย
เบิ่งอันนี้พี่น้องยำ ยำก็สิมียำมัน หมูสับใส่ลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่ วุ้นเส้นนะครับ ใส่บักเขือเทศ
เจ้าภาพยังเจ้าภาพเจ๊
ยังแซ่บครับพี่น้อง
เจ้าภาพเอา
เฮ้ยแล้วอัดวิดีโออยู่เยอะ
ใช่ขอบคุณค่ะ
ปลาขอบคุณครับ
โอ้อะไรวะจะเล่นหอยดึงขนไม่เป็น หอยไม่มีขน
หอยนี่เก่งนะ
ประชากรเราจะอยู่เท่านี้นะคะ
จะบอกอะไร
หอยนี่รู้ดีนะ
จะบอกอะไรถึง ของน้ำนิดจังเลยว่าเรื่องหอยเลย
ปีนี้ เท่านี้ก่อนนะคะ
ไม่ตั้งเตาอย่างนี้หรอหมูกระทะ
ว่าแล้วก็ยกแก้วด้วยความชำนาญพี่น้อง
6 7 8
ผมกินผัดพริกแกงไปเรียบร้อยแล้วไปกินเลย
เรียบร้อยเอา
สามารถเอาพริกแกงเต๋าอ่ะถ้าใส่น้ำปลาอีกกินไม่ได้เลยนะเค็ม
จะไม่เค็มเหรอ
สาวๆครับ
พี่นุ่มไหม
เกือบ แสดงว่าเต๋ากินเค็มแน่
2ไม่เห็นกัน1 2เอาไปรูปหัวใจใหม่เนี่ย
บรรยากาศซี่สาว
ได้ละ
เจ้าหมอเขามาคนเท่าไหร่
แบบธรรมะ
อันนี้ห้ามกินนะน้อง
ทำไมอ่ะ
ดิบอยู่
มันเกิดครับ เดี๋ยวบุญกันไทยเดี๋ยวบุญกันแชะเดี๋ยวพวกนั้นกันแชะ
ใช่แบบไอ้ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ถ่ายยูทูบเบอร์
พอตำไอ้ทำน้อยๆเอาหมดเฮละลายด้วยเฮละลายด้วย
ถ่ายรูปเจ้าของมันเกิดถ่ายรูปพี่น้อง
อะไร
มีแล้วมีแล้ว
สาววันนี้สองสาวนางฟ้า
พี่สอน
สองสาวได้ออเดอร์วันนี้
มาจุดแก๊สให้ก่อน
ก็ นี่ไง
ตอนหน้าบอกห้องเรามีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
แล้วกับเบส
อ่ะวันหลังจะได้จุดเป็น
มันเอาไปแท็กจุดได้มันที่ระเบิด
จุดได้จุดได้
เอาไว้ทุกมุมเลย
แค่นี้ เขาบอกอย่างงี้งี้งี้
ได้ไป
ไปซ้ำเติมเขาอยู่
แค่พี่สอนแกบอกแบบนี้งี้
เนี่ย
ล้างหรือยังนี่ล้างยัง
แล้ว
ทำไมมันเอียงอ่ะ
ไม่ใช่เรามันต้องอยู่ฝั่งน้ำมันเกิน
เอาเดี๋ยวพี่เอาให้ ใส่หอยไป นี่
วันเกิดมีเก็บด้วยพี่น้องมื้อนี้ อวยพรไป
วันเกิดยังวันเกิดหรือยังก่อน
แชร์ไปแชร์ไป
แม่เจ็บ
วันนี้เป็นวันเกิด แม่ครัวเสียงอีสาน
แม่ครัวเสียงอีสานเด้อ
แม่
เอาให้โอกาสเปิดใจครับบอกด้วย
สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ครัวเสียงอีสานด้วยจ้า เป็นแม่ครัวเองเฮ็ดเองทุกอย่างเลยมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้วางมือบ่แม่นเฮ็ดเอง <laughs> ให้น้องเฮ็ดเอง
โอ้ไข่
ติดตามดูในเด้อจะได้ตำบักฮุงให้เบิ่งซุมือซุมือ
มีความรู้สึกจังไดมื้อนี้
ความรู้สึกว่าโอ๊ยแบบว่าแบบดีใจมากเลย
โอ้โหมันเป็นแม่นเลยบอกโอ๊ย
<laughs> ดีใจหลายดีใจคักเพราะว่าปกติวันเกิดเนี่ยจะไม่มีคนเยอะขนาดนี้
ดีใจวงปิดแล้วพี่
ใช่วงก็ปิดแล้วก็ไม่มีที่จะอยู่แล้ว <laughs> วงเสียงอีสานก็ปิดแล้วเด้อ กินข้าวก่อน
นี่แหละครับแม่ครัวพี่น้อง แม่ครัว หุ่นแล้วก็สิเฮ็ดหยังก็แซ่บกินเขาก็แซ่บ
จะไปรับนะ
ทอดไข่ใส่ผงชูรสประมาณช้อนหนึงนี่แหละครับพี่น้อง แซ่บ
กินน้ำตามแบบตั้งหลายเลยมัน
แล้วก็ยังไม่แลกกันไปหาน้ำกิน
เรียก
ไปอันนี้
นี่ยังมันเนี่ย
เพราะว่าไข่เค็มเนี่ยคนเสียง
ไข่เค็มบ่
ไข่เค็มไข่เค็มพออยู่เบื้องหลังน้ำเดือด ไข่เค็มมันหวาน
กัดกระเพาะไง
ไข่เค็มหวาน
หอยมันเค็มหรือน้ำจิ้มมันเค็ม
หอยมันก็เค็มนะ
หอยเลหอยเล
บอกแล้วให้พก
หอยมันเน่าไหมน่ะ
ไม่เน่า
ถ้าหอยมันเน่าหอยมันเค็มหอยนี่เลยพี่น้อง
หอยเหลน
หอยนี่เลยพี่น้องหอยนี่เลย
หอยหมี
โอ้
หอย
สมมติดมดูหอยน่ะ มันเน่าไหม
ไม่ดมหอยก็ให้เลียอย่างเดียว
โอ้
โอ้ปามีนะจ๊ะ
ว่าบจงเลย
ให้เจ้าของวันเกิดดมดีกว่า
แย่เนี่ย ผมอยากดมสากมากกว่า จะดมสากได้กัน
ไม่ค่อยจะแสดงออกเลยนะ
ว่าแล้วก็ยกแก้วด้วยความชำนาญ
เป็นคุณหลวงหัวเจ้า
หลวงพิสารไม่ได้ดู
ใช่ เดี๋ยวก็นะสาวๆให้สาวๆก่อน
ชายสองหญิงสองแต่ว่าหญิงไม่ได้นอนด้วยมีแต่กินยานอน
ผัวสอง มีผัวสองเมียสอง
น้ำแข็ง
เรื่องเล่นเป็นบทเป็นเมีย
นี่มันเค็มจังเลยวะ เฮ้ยวันนี้ปากเป็นอะไรกินแล้วก็เค็ม เติมยำหน่อยค่ะ
ถึงจะมาเขาพี่น้อง เดี๋ยวจมให้ เดี๋ยว ส่งผักกลิ้วมาเนี่ยยาก
ที่เราไปใส่ ส่งผักคิ้วผักคิ้ว
ผักกิ้วไปว่ากลัว
เยี่ยมจะแซ่บพี่น้องไปกินเบียร์นะครับพี่น้องผู้ใดอยากกิน ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็แซ่บ
เสาเขาบินมา
ย่ำในการย่ำเนาะ
อะไรมึงอีกพม่า อยู่ดีๆไม่ว่าดี
มาด้วยกันไง
อาหารลาว
พี่ยูเขาหาว่าเราเป็นพม่า
พวกเรา
พี่รู้ไหมร้านค้าเมื่อเช้า
โอ้ ยังเนาะบัดนี้
จะไปบินบาตก็ไม่ได้
พี่อยู่ใช่ไหม
มีย่างพร้อมพี่น้อง
วันนี้บอกว่าพระบินวง
เป็นไง
พระบินโอ้เลย
สุดยอดว่ะ
วงพระ
โอ้วันเกิดไปเจ็บเพื่อได้กินสิวันเกิดเขาคือบ่ได้กินจังซี่วะ
เอากินทั้งสิ้นละ
แต่เห็นกินทุกวันเกิดแล้ว
วันเกิดก็กินนะ
ปวดครับย่าง ซาบูชิ MK McDonald อันนี้ย่างหมูครับ
แมคโดนัล
เบคอน
เอาเบียร์ลากกัน
สามสั้นล้วน
อ่ะ
เฮ้ยก็ได้นะ
โอ้อร่อย
เฮ้ยสวยว่ะ
พี่จะซื้ออีกไหมอีกไหมไม่ล่ะเบียร์เนี่ย
สวยน่ารักด้วย สวยด้วยเอ๊ะทำไมเรากินไปเช้าสองแก้วสวยเลย
ผมว่ากระทะหมูกระทะนี้ดำแล้วนะ หน้าพี่ดำกว่าหมูกระทะผมอีก
พี่หนุ่มหาขวดเปล่าไหม
นี่หวยเต๋าเหรอ เอ้ยอย่าไปถือสาวไม่เลยเต๋า
อย่าไปว่าแบบนั้นเดี๋ยวพี่หนุ่มแกร้องไห้
แต่ว่าอย่างว่านะคนเรามันความหล่อไม่เท่ากันอ่ะ
สาวเนี่ยไม่ว่าพี่เขา
ซ้ำนี่เด้อครับพี่น้อง การเต็มอีกแล้วเที่ยวหนาพอกันไหม
เสียงหล่อนะเสียง
วันเกิดไม่จิฟฟี่มื้อนี้
เสียงหล่อ
มีกับเขาวหลายอย่างครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ปลุกต้นตะไคร้
กด
เดี๋ยวเจ้าเอาลงอะไร
กดไลค์กดแชร์ด้วย
เอาลงเฟซมันมี subscribe ด้วยเหรอ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เขาลง YouTube
อ๋อลง YouTube
พอไหมได้พี่น้อง
อันนี้ไลฟ์สด อันนี้ไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สด